สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับ จากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ชค513 ค่ายปักธงชัยครับ หลังจากที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 98 ที่ถูกล้อมเราก็สามารถช่วยออกมาได้นะครับหลังจากที่ทหารหน่วยต่างๆก็เข้ามาช่วยและก็ทหารพรานกองร้อย98 เองก็จัดกำลังเข้าไปเพื่อไปนำเพื่อนๆที่ถูกล้อมออกมาแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ของพวกเรา ที่ติด gunship มาช่วยยิงแต่ก็ไม่สำเร็จแต่ก็เอาออกมาได้ในเวลากลางคืน ดังที่ผมได้เล่ามาแล้วนะครับหลังจากวันนั้นมากองร้อย98นี่ก็ถือว่าบอบช้ำมากนะครับเขาคุ้มกันการสร้างทางก็จะถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้าโจมตี ยิงปืนคอเข้ามาใส่ยิงปรสเข้ามาแล้วก็มีการปะทะกันทำให้กองร้อย98ของเราตอนนั้นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากจนไม่สามารถที่จะมาวางกำลังคุ้มกันการสร้างทางได้จึงให้กองร้อย950นี่เข้ามาปฏิบัติการแทนนะครับก็ตอนนั้นแต่ละกองร้อยก็ออกปฏิบัติการกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนเขาค้อระยะทางเราก็ทำมาได้ไกลมากแล้วนะครับผ่านมาหลายหุบหลายเนินแต่ว่าตามเส้นทางต่างๆที่ผ่านมานั้นก็มีทหารหน่วยต่างๆจากกองทัพภาคที่3เนี่ยก็วางกำลังคุ้มกันเส้นทางเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาซุ่มโจมตีรถที่วิ่งส่งสปหรือว่าส่งเสบียงส่งกำลังบำรุงของพวกเราซึ่งตอนนั้นตลอดเส้นทางก็จะมีฐานต่างๆที่ดังที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้นะครับคือฐานแรกก็คือฐานปืนใหญ่บนเขาค้อฐานที่2ก็คือฐานยิงสนับสนุนเขาค้อฐานที่3คือฐานพนมฐานพรหมพิรามฐานที่4คือฐานนวรัตน์ฐานที่5คือฐานบ้านแยงฐานที่6คือฐานจงอางฐานที่7ฐานคนสมอฐานที่8ฐานชินราชฐานที่9ฐานนเรศวรฐานที่10ฐานเข้าใจไหมฐานที่11ฐานกาเหว่าฐานที่12ฐานเราสู้ ฐานที่13ฐานคชสีฐานที่14ฐานด่านเชียงแสนฐานที่15ฐานบก.ผสมของกองกำลังเขาค้อที่เราเรียกว่าฐานช่อฟ้าฐานที่16ฐานแท็กเตอร์และฐานที่17คือฐานหัวงานบ้านภูหลวงฐานหัวงานบ้านภูหลวงเนี่ยเป็นฐานของทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยนะครับซึ่งฐานหัวงานภูหลวงนี่กับฐานแท็กเตอร์นี่จะไม่หยุดจะไม่ได้จำอยู่ที่เดิมนะครับจะต้องรถแท็กเตอร์ดันทางไปได้ประมาณกิโล2กิโลเนี่ยฐานนี้ก็จะขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะย้ายฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยฐานแท็กเตอร์นี่ ตอนกลางวันเมื่อว่าเราดันรถดันทางไป พอค่ำมาปุ๊บก็จะถอยกลับมาอยู่ที่ฐานซึ่งเป็นฐานแท็กเตอร์ฐานแท็กเตอร์นี่คนคุ้มกันจะเป็นของทหารจะไม่ใช่ทหารไทยนะครับจะเป็นทหารกองพล93ก๊กมินตั๋งซึ่งรถแท็กเตอร์เมื่อถอยเข้ามาแล้วจะไม่มีทหารอยู่ทหารเราก็จะไม่อยู่ที่นั่นนะครับจะมีเฉพาะชุดคุ้มกัน กันผอ.เข้ามาเผาทำลายรถแท็กเตอร์ก็คือกองพล93ก๊กมินตั๋งเนี่ยแหละรับหน้าที่รับผิดชอบในการคุ้มกันรถในฐานแท็กเตอร์นะครับส่วนฐานบ้านภูหลวงของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยฐานนี้ผบ.ฐานก็คือท่านพันเอกอรรถพลจบกลศึกและรองผบ.ฐานก็คือพันตรีพโยมเกตแก้วนะครับฐานนี้จะขยับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามเส้นทางที่ได้เมื่อ ได้ประมาณ 3-4 กิโลก็จะย้ายไปอยู่จุดหนึ่งฐานนี้จะเป็นฐานที่มั่นคงแข็งแรงเพราะว่าจะมีบังเกอร์จะมีร่องเลดและทหารพรานที่อยู่บนฐานนี้ก็จะมีประมาณ 2-3 กองร้อยนะครับเพราะว่าหนึ่งละเขาจะต้องมาคุ้มกันฐานบก.บ้านภูหลวงหน้าที่ที่2ก็คือทหารพรานที่บ้านภูหลวงเนี่ยในตอนเช้าจะต้องออกกวาดทุ่นระเบิดตามเส้นทางที่เราจะทำทางไปทำการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับซึ่งระเบิดเหล่านั้นจะเมื่อตอนหัวค่ำหลังจากที่ว่าเราไถทางไปหลังจากที่เขาคุ้มกันเส้นทางเนี่ยเขาจะต้องถอนกำลังกลับมาทีหลังหน่วยอื่นนี่กลับมาหมดแล้วทหารพรานที่อยู่ที่ฐานภูหลวงเนี่ยจะต้องวางกับระเบิดตามเส้นทางที่เราจะทำทางไปแล้วก็วางในจุดหมายในจุดที่คิดว่าผค.จะเข้ามาซุ่มโจมตีตอนเช้าเราก็จะเข้าไปเก็บระเบิดที่เรากู้ที่เราไปซุ่มที่เราไปดักไว้นี่แหละในขณะเดียวกันเราก็กู้ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้วยเพื่อให้เคลียร์พื้นที่ให้รถแทรกเตอร์มาดันทางโดยที่ไม่ถูกระเบิดซึ่งพวกเขาก็ต้องออกยึดเนินต่างๆวางคุ้มกันรถแทรกเตอร์ที่ทำทางนี่คือหน้าที่ของทหารพรานที่อยู่ที่ฐานภูหลวงนะครับฐานบ้านภูหลวงนี่แหละส่วนกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่ผมสังกัดอยู่ก็ตอนนั้นผู้กองภูมิพยัคฆ์ก็เป็นผบ.ร้อยนะครับกองร้อยของผมก็จะได้มีคำสั่งให้ขึ้นยึดเนินต่างๆซึ่งก่อนที่รถจะทำไปพวกเราก็ต้องไปวางกำลังตามเนินสูงข่มต่างๆโดยผบ.ร้อยผมนี่เวลาจะออกไปยึดเนินตามที่เขามีคำสั่งให้ไปยึดนะครับเพื่อคุ้มกันเพื่อไม่ให้ผค.มาอยู่บนเนินสูงข่มแล้วก็ยิงลงมาใส่รถแทรกเตอร์พวกเราจะให้ปืนใหญ่ของเราซึ่งปืนใหญ่ของเราจากฐานต่างๆนี่แหละก็จะยิงทำลายเราจะให้ปืนใหญ่ของเราเนี่ยยิงไปตามเนินต่างๆที่เราจะเข้ายึดยิงระเบิดตูมตูมตูมยิงอยู่ประมาณ30นาทีเราถึงจะส่งกำลังเราเนี่ยเข้ายึดเนินต่างๆก็ปรากฏว่าการทำอย่างนั้นนะเราได้ทำได้ผลดีนะครับเพราะว่าช่วงที่กองร้อย911ขึ้นไปยึดเนินก็ไม่ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ายิงต่อต้านเพราะว่าเขาถูกบอมด้วยปืนใหญ่แล้วเขาอยู่ไม่ได้แล้วเราก็ขึ้นยึดเนินต่างๆก็โอเคถือว่าผลที่เราทำนั้นมันได้สำเร็จอย่างไม่ต้องสูญเสียนะครับเป็นความฉลาดของผู้กองของผบ.ร้อย911และการทำทางก็ยังทำต่อไปปกตินั่นแหละทหารหน่วยต่างๆก็ต้องออกกวาดล้างนอกจากที่เขาค้อเรียงบริเวณใกล้ๆเขาค้อจะมีพื้นที่เป็นเนินต่างๆเป็นหุบเป็นเนินเป็นเขาต่างๆก็ผู้ก่อการร้ายก็จะมีกำลังอยู่เต็มนะครับแต่วันนั้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่950ก็ได้รับภารกิจสำคัญจากหัวหน้าส่วนแยกของเราก็คือพันตรีพยมเศรษฐเกตแก้วเนี่ยครับสั่งให้เข้าตีเนินด้านขวามือของเขาค้อเนินนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าเขานะเป็นเขาลูกนั้นนะเป็นเนินสูงข่มมีฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อยู่ที่นั่นก็จำนวนมากตามข่าวที่เราได้มานะครับซึ่งจากเหตุการณ์หลายๆวันที่ผ่านมาที่เราเข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็จะถูกผค.จากฐานตรงนี้แหละส่งกำลังเข้ามาขัดขวางเข้ามาซุ่มโจมตีเข้ามายิงทำลายรถแทรกเตอร์ของเราที่ทำงานแล้วก็ยิงปะทะกับทหารหน่วยต่างๆส่วนมากจะมาจากฐานตรงนี้ วันนี้เป็นหน้าที่ของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่950จากค่ายปักธงชัยที่จะต้องเข้าไปทำลายเข้าตีฐานยึดฐานนี้ให้ได้แล้วก็ยึดเนินสูงข่มนี้อยู่ให้ได้เพื่อให้การทำทางเป็นไปด้วยดีผค.ที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้หนีไปที่อื่นหรือว่าถูกสังหาร การนำทางก็จะเดินหน้าได้เร็วขึ้นในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2524 ประมาณ 6 โมงเช้าตอนนั้นหมอกลงจัดมากนะครับอากาศก็หนาวมากเดือนกุมภาพันธ์ที่เขาค้อปีนั้นทหารพรานกองร้อย950นี่ก็ได้จัดกำลังเข้าตีเนินเขาลูกขวามือของเขาค้อตามคำสั่งของหัวหน้าส่วนแยกตะวันยังไม่โผล่ขึ้นเลยนะครับตอนนั้น หมอกนี่ลงจัดขาวโพลนไปหมดทุกคนก็เดินแถวตอนเรียงเดี่ยวมุ่งหน้าสู่เนินเขาลูกขวามือของเขาค้อด้วยอาวุธทุกชนิดที่เราเตรียมไปนะครับส่วนฐานยิงเราก็ ค่ายปักธงชัยเราจะมีฐานยิงนะครับฐานยิงเป็นปืนคอ82 มม.ปืนคอ100 มม.และก็ ปืนปรส75และปรส82ในการยิงสนับสนุนเพื่อนเราที่เข้าตีวันนั้นพอเดินไปเกือบถึงเนินแล้วแหละก็เกิดการปะทะกันขึ้นนะครับโดยถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นกองโจรก่อนที่เราจะเข้าถึงฐานเขาในประมาณ100 เมตรเนี่ยก็เจอกับกองโจรของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือพวกไอ้เปียที่เราเรียก มันก็เปิดฉากยิงด้วยปืนเซกาเซฟแปะโป้งมาทันทีเลยนัดแรกที่เขายิงมาก็ทำให้พวกเราได้รับบาดเจ็บไปคนหนึ่งจากนั้นก็เสียงทั้งสองฝ่ายก็ยิงต่อสู้กันอย่างสนั่นหวั่นไหวเลยครับยิงถล่มกันหนักมากแต่โชคดีตรงพื้นที่ที่เข้าไปนะมันจะทหารพรานที่เข้าไปมันจะเป็นพื้นที่ที่มีก้อนหินมีโขดหินมีที่หลบมีที่กำบังดีนะครับทหารพราน กองร้อย950พยายามบุกอย่างหนักในตอนนั้นบุกลุยเข้าไปลุยเข้าไปยิงกดดันคือเราจะยิงแบบกลุ่มหนึ่งก็ยิงกดไว้อีกปีกซ้ายก็พยายามลุกเข้าไป พอปีกซ้ายลุกไปได้จากประมาณสัก 50-60 เมตรปีกซ้ายก็ยิงถล่มอย่างหนักเพื่อกดหัวของผู้ก่อการร้ายไว้แล้วปีกขวาก็ลุกเข้าไปอีกพอปีกขวาเลยไปตรงเพื่อนอยู่ 20-30 เมตรก็จะยิงกาดอย่างรุนแรงอย่างหนาแน่นเลยด้วยอาวุธนานาชนิดในขณะเดียวกันปืนคอจากฐานยิงสนับสนุนของเราเนี่ยก็ยิงโจมตีเนินตามที่เราได้ตกลงกันไว้ก็ยิงอย่างหนาแน่นเลยครับบล็อกกุ้มบล็อกตุ้มบล็อกตุ้มเลยแหละแล้วก็เสียง ปืนปรส เสียงปืน M19 ถึงจรวด RPG โอ้โหสนั่นหวั่นไหวตอนนั้นเขาค้อเนี่ยควันขโมงเต็มไปหมดเลยเรียกว่ามันเหมือนหนังสงครามเลยแหละตอนนั้นรบกันตั้งแต่6 โมงเช้านะเริ่มปะทะกันประมาณ6 โมงกว่าๆนี่แหละวันนั้นประมาณ9 โมงเช้าเกือบ3 ชั่วโมงเต็มๆที่เราเข้าตีกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่950ของเราเนี่ยก็สามารถยึดเนินดังกล่าวได้เมื่อยึดเนินดังกล่าวได้แล้วก็เข้าเคลียร์พื้นที่ปรากฏว่าเรา ยึดได้อาวุธยุทโธปกรณ์ยึดได้เอกสารจำนวนมากเลย มีบังเกอร์มีหลุมบุคคล มีเรือนโรงมีกระท่อมที่เขาทำเป็นที่นอนนะครับเป็นบังเกอร์แล้วก็มีโรงเรือน หลายหลังเลยล่ะ 6-7 หลังในตรงนั้นนะคาดว่ามีกำลังอยู่นี่ประมาณเป็นกองร้อยของพกคนะครับแม้ว่าเราจะถูกยิงต่อต้านอย่างหนักแค่ไหนแต่พวกเราก็ลุกหน้าไปและไม่มีคนได้รับบาดเจ็บเพราะว่ามันจะมีโขดหินมีอะไรที่กำบังในขณะที่เรายิงกดแล้วก็คืบคลานเข้าไปอย่างที่ผมบอกไงล่ะยิงเป็นห่วงๆลุกเข้าไปเป็นห่วงๆแล้วปืนคอแล้วก็ยิงถล่มอย่างหนักในที่สุดพวกไอเปียหรือพกคเขาคอก็ต้านเราไม่อยู่เราก็สามารถยึดเนินดังกล่าวได้เมื่อเรายึดฐานของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้ปุ๊บก็รายงานให้ทางบก.ของเราทราบทางพันโทพยมเกตแก้วนี่ก็สั่งให้กองร้อย950เนี่ย ยึดเนินไว้วางกำลังยึดไว้เลยเพื่อยึดเนินสูงข่มตรงนี้ไว้ไม่ให้ผค.เข้ามายึดคืนเพราะว่าถ้าผค.เข้ามายึดคืนรถที่ทำทางไปก็จะถูกมันยิงด้วยปลส75ปลส57จากเนินดังกล่าวลงมาใส่รถที่ทำทางได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องยึดพื้นที่สูงข่มนี้ไว้นั่นคือภารกิจของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่950ที่ต้องปฏิบัติที่ต้องทำนะครับในขณะเดียวกันวันนั้นหลังจากที่เรายึดเนินดังกล่าวได้แล้วผบ.ร้อย ต่างๆของทหารพรานค่ายปักธงชัยที่อยู่บนเขาค้อหลายกองร้อยนะครับ ก็ได้รับวิทยุจากผบ.กองกำลังเขาค้อคือท่านพลเอกพิจิตร กุลวณิชเนี่ยบอกว่า ให้ทุกคน วางกำลังคุ้มกันพื้นที่ให้ดีที่สุดเพราะว่าวันนี้จะมีทีวีของกองทัพภาคที่3ทหารฝ่ายข่าวของกองทัพภาคที่3เนี่ยเขาจะเข้ามาทำข่าวเข้ามาถ่าย ในพื้นที่ ซึ่งตอนนั้นคนที่มาแล้วก็รู้ว่าเขาก็แจ้งมาว่าเป็นชื่อว่ามียศเป็นนายพันนะครับตอนนั้นนะพันตรีสมจริงสิงหเสนี จากกองทัพภาคที่3นะครับ ท่านเข้ามาดูพื้นที่กับคณะแล้วมาทำข่าวนับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่ว่าพันตรีสมจริงสิงหเสนีเข้ามาขณะที่กำลังเข้ามาเนี่ยพื้นที่เขาค้อตอนนั้นเนี่ยโอ้โหปะทะกันสนั่นหวั่นไหวเลยนอกจากจุดที่950นี่ขึ้นยึดแล้วก็หลายๆจุดเป็น10 จุดเลยในเขาค้อเนี่ยยิงถล่มกันยิงปะทะกันทั้งวันเลยแต่เส้นทางตามเส้นทางที่พันตรีสมจริงสิงหเสนีกับคณะมานี่ก็สามารถวิ่งตามเส้นทางผ่านมาถึงบก.ได้เรียบร้อยบนเขาค้อและก็ตอนนั้น พันตรีพยมเกตแก้วเนี่ยได้รับคำสั่งจาก ทางผบ.กองกำลังเขาค้อหรือว่าเสือใหญ่ของเราเนี่ยพลเอกพิจิตร กุลวานิชเนี่ยก็สั่งให้พันตรีพโยมเนี่ยไปประสานกับกองกำลังทหารลาวรับจ้างนะครับเป็นทหารรับจ้างจากลาวเนี่ยให้เขาวางกำลังด้านนอกซึ่งเรานี่จะอยู่ด้านในแต่นอกเขาค้อไปในพื้นที่กว้างออกไปอีกหลายหลายกิโลเนี่ยทหารเป็นหน้าที่ของทหาร จาก ประเทศลาวเป็นทหารรับจ้างที่เขาจะต้องดูแล เพื่อป้องกันผค.ไม่ให้เข้ามาโจมตีคณะได้ ในขณะเดียวกันกองพล93ก๊กมินตั๋งก็รับหน้าที่หนักเหมือนกันนะครับเขาก็ทำหน้าที่คุ้มกันแล้วก็กวาดล้าง ซึ่งตอนนั้นเสียงปะทะกันดังสนั่นหวั่นไหวเลยไม่รู้ว่าหน่วยไหนเป็นหน่วยไหนมันเป็น เหตุการณ์ที่เป็นเหมือนสงครามเลยเพราะว่ายิงกันถล่มกันนี่โอ้โห ด้วยอาวุธแม้ว่าอาวุธหนักจะมีแค่ปืนคอปืนใหญ่ของเราก็จะมีบ้างปืนใหญ่ของเราก็จะยิงไปช่วยตอนนั้นฮอยังไม่ได้บินเข้ามาช่วยนะครับเพราะว่าปะทะกันเรายังสามารถที่จะใช้ปืนคอใช้ปลสนี่ยิงอัดยังไม่จำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์พันตรีสมจริงสิงหเสนีนี่ก็เข้ามาคืนนั้นก็ค้างคืนที่นั่นแหละก็เหตุการณ์ก็คิดว่าท่านคงจะได้นอนฟังเสียงปืนนะครับ กลางวันเนี่ยดังสนั่นหวั่นไหวกลางคืนก็มีเสียงดังเป็นช่วงๆช่วงๆเป็นระยะระยะตามฐานต่างๆก็ มีผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เข้ามาแย่นะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันตอนนั้นทหารพรานจากกองทัพภาคที่3เราเรียกทหารพรานตรงนี้ว่า ทหารพรานพตท1617ตอนนั้นเขาปะทะหนักมากเลยวันนั้นนะทหารพรานปตท1617นี่ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ยเข้าโจมตีตั้งแต่ ยังไม่ค่ำเลย ตั้งแต่บ่ายแล้วล่ะเขาถูกตัดขาดเลย ถูกผู้ก่อการร้ายเข้าโจมตีแบบ เขาไม่สามารถที่จะเอากำลังเข้าไปช่วยได้ เพราะว่าคนที่จะเข้าไปช่วยกำลังที่เข้าไปเนี่ยถูกซุ่มโจมตี โอ้ดังสนั่นหวั่นไหวเลย ทำให้ในขณะเดียวกันทหารพรานกองทัพภาคหรือว่าทหารพรานของพตท1617นี้ก็ มีผู้เสียชีวิตไปหลายคนและบาดเจ็บอีกจำนวนหลายคน วันนั้นทั้งวัน ไม่มีกำลังไปสนับสนุน ของทหารพรานพตท1617เลย และที่สำคัญที่สุดเขาไม่ได้กินข้าวเลยครับเพราะว่าเสบียงที่ไปส่งนี่ส่งไม่ได้เลยรถไปส่งสปนี่ ถูกซุ่มโจมตี ไม่อาจที่จะเข้าพื้นที่ได้แล้ว ตะวันก็ตกดิน ความมืดก็โรยเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันทหารพรานจากปตท1617ของเราก็ยัง ไม่สามารถที่จะแหกวงล้อมออกมาได้ ทั้งอดข้าวอดน้ำคนเจ็บคนตาย ตอนนั้นเสียงปืนดังเป็นระยะระยะทั้งคืน ก็รอดูว่าเขาจะออกมาได้ไหมสำหรับคืนนี้ในจุดต่างๆบนเขาค้อก็มีเสียงปืนดังขึ้นมากล้องไปหลายจุดเป็นระยะระยะนะครับสำหรับทหารต่างๆหน่วยต่างๆที่เข้าปฏิบัติการในวันนั้นที่พอจะจำได้ของกองทัพภาคที่3ก็มีกองพลพลร4ทหารจากพลร4หลายกองพันนะครับที่ได้เข้าร่วมปฏิบัติการ แล้วก็มีทหารช1,400ทหารร4 1,400ทหารร4 1,300รวมทั้งอาสาสมัครทหารพรานของพตท1617ทหารจากชาวเขาอาสา หรือว่าชคสก็ร่วมปฏิบัติการนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยนี่แหละเหตุการณ์ตอนนี้ได้เปิดหน้าชกกันแล้วล่ะถล่มกันอย่างหนักรุนแรงรอดูว่าพรุ่งนี้เช้าทหารพรานจากพตท1617นี้จะ สามารถแหกวงล้อมของผู้ก่อการร้ายออกมาได้หรือเปล่า และจะมีผู้เสียชีวิตกี่คน โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ